ถ้าเกิดว่าสีพื้นนะคะจะราคาอยู่ที่ 2,600 แต่ถ้าเกิดเป็นงานกราฟิกนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,800 นะคะ แนะนำเป็นเรียวนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ worry อะไรมากมายอ่ะพี่แอนก็จะแนะนำอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ เป็นแบรนด์ของ Showman นะคะ หรือว่า NTN Helmet นะคะ ตรงนี้นะคะ ราคา ไม่มีโปรนะคะ อยู่ที่ 2,400 2,400 ถ้าเกิดมีโปรนะคะ มีบลูทูธด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวของชิป multicolor แล้วก็เป็นชิลใสนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,990 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,990 บาทเท่านั้นนะคะ คุณพี่ค่ะ สามารถกดดูกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ และลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะที่จะให้พี่แอมรีวิวหมวกกันน็อกหรือแบรนด์ไหนแบบไหนนะคะ สามารถแจ้งได้เลยนะคะ ของเรามีหลากหลายแบรนด์ เรามีทั้งขายปลีกและก็ขายส่งนะคะ ทางหน้าร้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลูกค้าไม่ต้องเกรงใจนะคะ ไม่ต้องเกรงใจแม่ค้านะคะ สามารถโทรหาแม่ค้าได้เลยนะคะ หรือว่ากดสั่งซื้ออุดหนุนทางร้านได้เลย จะอุดหนุนแค่ผ้าโม่งก็ได้นะคะ แม่ค้ายินดีนะคะ หรือว่าจะอุดหนุนเป็นตัวของสเปรย์ฉีดหมวกกันน็อกแม่ค้าก็ยินดีนะคะ ช่วงนี้เศรษฐกิจแบบนี้สถานการณ์แบบนี้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ โอเคขอพักหายใจก่อน พักเหนื่อยแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็สามารถติดตามร้านเราทุกๆช่องทางได้นะคะ พี่แอมแจ้งก่อนนะ ตอนนี้พี่แอมกำลังไลฟ์อยู่นะคะ ทาง 3 ช่องทาง 3 Channel นะคะ ตอนนี้ 3 ช่องทาง 3 Channel นะคะ สวัสดีค่ะ คุณสมงี้ .com สวัสดีนะคะ คุณพี่สมงี้ .com อยากให้น้องรีวิวสินค้าตัวไหนนะคะ หรือต้องการดูสินค้าตัวไหนแจ้งน้องนะคะ เดี๋ยวน้องเอามาให้พี่ดูได้นะคะ คุณพี่ค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วก็ฝากร้านเล็กๆร้านนี้ด้วยนะคะ จะพยายามลงสินค้าให้มากกว่านี้นะคะอย่างที่พี่แอมบอกว่าสินค้าทุกอย่างเนี่ยมันใช้เงินนะคะ แล้วก็มันใช้เงินก้อนโตด้วยนะคะ ลงสินค้าทีหนึ่งไม่ต่ำกว่าแสนนะคะ คือเงินแสนนะคะ ในการลงสินค้านะคะ จะพยายามลงสินค้าให้มากกว่านี้ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะคุณลูกค้า เอางี้เราคุยตรงนี้ต่อค่ะ คุณตาบอสลิมสวัสดีนะคะ ตอนนี้ตะกร้าที่น้องลงอยู่คุณพี่ เป็นสี special เป็นสีใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นงานสั่งทำนะคะคุณพี่ค่ะ และตอนนี้น้องเอามา flash sale นะคะ เหลือเพียง 1,355 บาท คุณพี่จากราคา 1,790 บาท จากราคา 1,790 บาทนะคะ คุณพี่ค่ะน้องเอามาพี่ดูแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สามารถกดดูกดสั่งซื้อได้นะคะ อยากให้น้องรีวิวตัวไหนแจ้งน้องได้เลยนะคะ เดี๋ยวช่วงเย็นๆน้องจะไป ทำผมหน่อย เห็นตัวเองในกล้องแล้วก็ พี่สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ เห็นตัวเองในกล้องแล้วก็ <sighs> เออเธอ เมื่อวานนี้ใครได้ดูนี่ยังป่ะก็มาดิคาว่าช่วงของน้องนายเชื่อมจิตอะขำ ขำตลอดเวลาเลยนั่งขำแล้วเขาบอกว่าที่เราก็เราเหนื่อยใช่ป่ะก็ให้เรา เธอ เธอ โอเคเดี๋ยวพี่แอมปิดตัวของแอปแดงก่อน